เกมวันนี้เราค่อนข้างติดขัดนิดหน่อยค่ะอาจจะเพราะว่าเรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ยแล้วก็ บวกกับเขาก็มาดีด้วยค่ะวันนี้
เสียความมั่นใจไปไหมเรา
ไม่ค่ะไม่มันทำให้แบบวันนี้เขาดีด้วยแล้วก็ทำให้เราแบบเล่นยากเขาเน้นเกมเสิร์ฟกับเราเยอะมากเลยครับแล้วก็แบบพอเรา วันแรกเราแบบว่าเป๋ๆอะไรเงี้ยมันทำให้การรุกผสมของเรามันค่อนข้างที่จะแบบยากอะค่ะ ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ก็ยัง เรายังแข่งไม่จบนะคะก็เชียร์ต่อนะคะเดี๋ยวนัดหน้าเจอเกาหลีค่ะก็จะสู้เต็มที่เลย
ก็รู้สึกว่าแบบทีมค่อนข้างที่จะตื่นตัวน้อยไป แล้วก็รักษาระดับการตื่นตัวค่อนข้างที่จะสวิงแบบสวิงเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็ตัวสูงด้วยแล้วเขาก็เหมือนกับบล็อกดี พอบล็อกดีโซนรับเขาก็ดี พอเราบล็อกเหลือเดี่ยวก็จริงเราหลอกเราทำก็จริงแต่ว่า พอตีหลุดไปปุ๊บโดนโซนเขาหมดเลย แล้วพอเขาโต้กลับมาด้วยความที่เขาแบบพยายามยืดตี over เราอ่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะเข้าโซนไม่ทัน แล้วก็อีกอย่างก็คือพอตีมาปุ๊บลงสนามหมดเลย ไม่ได้ลงตัวคนรับเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากบอกอะไรถึงแฟนๆติดตามกันต่อ
ก็อยากให้แฟนๆติดตามต่อนะคะ เพราะว่านี่คือแมตช์ที่ 3 นะคะ อยากให้ทุกคนติดตามและเชียร์พวกเราส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะทำเต็มที่ทุกสนามทุกเกม